แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
มีแร่ปะในตู้
ผมมี
ต้องกอยไปเอาต้องกอยไปเอา
กูฟังได้แต่เสียงแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยหน้าสิวหน้าขวานไอ้นี่
ประเด็นอะมันหาเรื่องแคสกัน
ใช้ ตู้อยู่เนี่ย
มันหาเรื่องแคสกัน
คนรอใช้
เอาง่ายๆตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตู้อยู่เนี่ย
แร่น้ำเงิน50ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยผมได้แต่ฟังเสียงแล้วตอนเนี้ย
ใช่อย่างละ
กูเปิดเสียงดังลังเลยเดี๋ยวแม่งมีติดเดี๋ยวเกิดการออกเกิดขึ้น
เลี้ยวแร่เลี้ยวเขียวให้แล้วใช่ปะเหลือแต่น้ำเงิน
แร่เวลเขียวให้แล้วน้ำเงินจะไม่ให้
จะเช็คของไหมหรือจะตีเลย
เช็คก่อนก็ได้
เช็ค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 
เปิดกระเป๋านะเดี๋ยวผมจะทวนให้
รับทราบ
ไปที่เฟรมนะทุกคนไปที่เฟรม
เฟรม
ครับ
กันคินนิ่งหนึ่ง
มี
sapphire 50
มี
diamond 10
มี
ไทเท1 emerald 50
มี
เฟรม1เคเคโก10
มี
เงิน20,000
มี
ผมนับสามนะ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งย้ำข้างนอกอ่ะมีคนกด E ไม่ได้ไหมข้างนอกอ่ะมีคนกด E ไม่ได้ไหมโอเคโอเครีมัสรีมัสเอาเลย
กดได้
มาจอที่กดที่เฟรมจอที่กดที่เฟรม
เงียบเงียบ
กดที่เฟรมไว้นะตอนตีเงียบๆน่าจะได้ฟังเสียงชัดๆ1 2 3
เอากดไม่พร้อมกัน
ไม่ถึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหน่วง
โอ้ยอย่าบอกนะ
เหี้ยมันครับ
ไม่กดไม่พร้อมกัน
กูไม่เห็นได้ยินเสียง
มันโดนผลักออกอ่ะมันโดนผลักออกอ่ะ
ไม่เกี่ยวแล้ว
มันโดนผลัก
หายแล้วเนี่ย
อย่าบอกนะไม่มีเลย
มันกดไม่พร้อมกันเว้ยตะเกียนะ
อย่าบอกนะว่าไม่ติด
ก้มมา
ไม่เป็นไร
อ๋อมึงเหอะ อีเหี้ย
เฮีย32
ไอ้เหี้ยไม่ติดเลยสัส
ไอ้สัตว์เกลือชิบหาย
เหี้ยจังวะ
ยืนฟังเสียงอยู่ข้างบนคือแบบว่า
ถามแม่คันนี้เขาตีสูตรไหนเปลี่ยนสูตรหรือเปล่าสูตรนี้มันเขา nerf หรือเปล่าสูตรเนี้ย
เยอะเกินไปเปล่า
ว่าตีที่บ้านอะไรตีได้เนี่ย
อยู่ป่ะพี่ชาย เดี๋ยวผมไปทำบุญกับพี่ด้วยพี่ของเบง
เอาอะไรมาทำบุญพี่อะ
กูเหลือเชื่อหาย
ทอกเลยที่อ่ะ
เช็คดูกระเป๋าเลยนะเช็คดูกระเป๋าด้วย
แองเทือกอะ
ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยต้องหาสูตรใหม่ละสูตรนี้ไม่ไหวละ
ไอ้ลองถามแม่คันนี้นี่เขาตีสูตรไหนอ่ะเขาเปลี่ยนสูตรหรือเปล่ามัน เขา nerf อันนี้หรือเปล่ามันเยอะเกินไง
เกินไปเลยเนี่ยอ๋อมึงไม่ติดเจอ เหี้ย
กลับไปที่บ้านดีกว่าพวกเรา
ซักอันเลยเหรอไม่ติดคือซักอันเลยเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเมื่อกี้แบบรัวเลยเสียงแตกรัวเลยอ่ะ
เลยไม่มีเลย
ผมยืนฟังอยู่ข้างบนคือแบบว่าโอ้โห
มาเชียร์
ละเอียดยิบเลย
ครับงานบ้านครับงานบ้าน
ทำงานบ้านทำงานบ้าน
เอาแล้วโพสทำไม
กลุ่มเอใครงัดร้านอยู่อ่ะ
แดงมายัง
เก็ตโบน